สวัสดีครับ วันนี้วันที่หกนะครับ เราจะมาทุบเตากัน เย็น น่าจะเย็นแล้ว วันที่หก เราจะมาเปิดถ่านกันครับ อุณหภูมิประมาณสามสิบ องศา นี่ครับ เอ้ย เอาทุบเลยนะครับ อันนี้เรา ทำปล่องไว้ เดี๋ยวทุบถ่านให้ดูเลย ดูไปพร้อมกันครับ โอ เค เออ ออกยากเนี่ย นี่ครับ ดูไปพร้อมกันเลยครับ อันนี้เราไม่ทำอะไรครับ เอา อิฐเรียงๆไว้แล้วก็ดินฉาบเฉยๆ ประตูเตา ดูฐานที่สวยไหม ว้าว สวยแน่นอน นี่ครับ นี่ นี่สวยครับ เดี๋ยวดูให้ให้ดูอีกทีครับ